ช่วง Health Talk สนับสนุนโดยไทออนไบโอเทค
ช่วง Health Talk วันนี้เราก็อยู่กับนายแพทย์แผนไทยคมสันทินกร ณ อยุธยา และนายแพทย์แผนไทยกวินทราวิบูลย์งามนะครับ แขกรับเชิญของเราจะมีความรู้ดีๆอะไรมาฝากไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับการแพทย์แผนไทยอีกและเราก็จะมาพูดถึง
ครับ
ศิลปะ ของการแพทย์แผนไทยในการรักษาผู้คนวันนี้เรามาพูดเรื่องไฟต่อจากคราวที่แล้ว
ครับผม
คราวที่แล้วเราอธิบายภาพของ ไฟภาพกว้างๆเนาะ
ไฟ ครับผม
ว่าในการแพทย์แผนไทยเนี่ยไฟมันหมายถึงอะไร
ครับ
นะแล้วเราก็สรุปเผื่อท่านผู้ชมเพิ่งดูตอนนี้ไม่ได้ดูตอนที่แล้ว
ครับ
เราบอกว่าไฟมันคือความร้อน
ครับ
ปิตตะแปลว่าไฟ
ไฟ
กำเดาแปลว่า
ไฟครับผม
เตโช
ก็ยังแปลว่าไฟอยู่
ไฟ
ครับ
แล้วไฟอ่ะ
ไฟก็คือไฟครับผม
<laughs> เห็นไหม
ครับ
ทุกอย่างในการแพทย์แผนไทยมีแต่คำว่าไฟหมดไฟมีกี่ไฟในการแพทย์แผนไทย
ครับ มีสี่ครับผม
สี่ไฟประกอบไปด้วยหนึ่ง
ไฟอุ่นกายครับผม
สันตปักคี
ไฟย่อยครับผม
ปรินามัคคี
ปรินา ครับผม แล้วก็ไฟระส่ำระสายครับผม
ปริไทย
อัคคีครับแล้วก็ไฟแห่งชีวิตครับผม
หักคี ชีระนักคี
ครับ
เรามีไฟถึงสี่ไฟแล้วเราก็บอกอยู่ว่านอกจากมีไฟแล้วมีกำเดา
ครับ
กำเดาก็คือผลของไฟใช่ไหม
ใช่ครับ
มีกำเดากี่กำเดา
กำเดา
ก็สี่กำเดาไฟมีสี่กำเดาก็มีสี่ถูกไหมล่ะ
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นแล้ว ไฟเนี่ยมันเกิดขึ้นมีไฟนอกกับไฟใน
ครับ
ไฟในก็คือไฟในกาย
ครับ
ไฟนอกก็คือไฟจากภายนอกที่มากระทบกับเราความร้อนภายนอกมาจากฤดูอุตุกาลและประเทศ
ครับ
เรามีความร้อนสองความร้อนเรามีไฟภายในเรามีไฟภายนอก
ครับ
แล้วหน้านี้มันหน้า
หน้าร้อนครับผม
ไฟภายนอกมากระทบไฟภายในให้ร้อน
ครับ
ร้อนกายไหมครับ
ร้อนครับผม
พอร้อนกายมันร้อนอะไรอีกครับ
ร้อนใจครับผม
มันร้อนใจดุจดังไฟสุมสวงใช่ไหมครับ
ครับผม
เหมือนชื่อละครเลยครับไฟมันสุมอยู่ในสวงสวงแปลว่าใจมันคือความร้อนภายในใจ
ครับ ครับ ครับผม
ไฟละสัมละสายไฟมันจะสุมเข้าไปในสวง
ครับ
มันจะทำให้เกิดความละสัมละสาย
ครับผม
ในการแพทย์แผนไทยเราว่าไว้อย่างนั้นแต่เราก็บอกอีกว่าในการแพทย์แผนไทยเรามีความว่าเครียดไหมต้อม
ไม่มีครับผม
เรามีแต่คำว่าอะไรกวินทรา
<chuckles> วิตกกังวลครับผม
แล้ววิตกกับกังวลมันเหมือนกันไหม
มันมีความเหมือนที่แตกต่าง
อย่างเช่น
ครับผม
อาจารย์จะบอกท่านผู้ชมทางบ้าน วิตกกับกังวลไม่เหมือนกัน ตอนนี้หมอต้อมกำลังวิตก
ครับ
เพราะไม่เคยออกทีวีต้องมาออกทีวี
ครับผม
แต่พอออกทีวีเสร็จแล้วความวิตกหายไปถูกไหม
ใช่ครับผม
เห็นไหมมันเกิดขึ้นแล้วก็จบมันเคลมไวมาเร็วไปเร็วใช่ไหมแต่ถ้าเผื่อกังวล
แค่ ครับผม กังวลนี้นานเลย
หมอก็มาต้อมกังวลไปจนกระทั่งมันออกอากาศใช่ไหมมันอาจจะอีกนานถูกไหมเพราะฉะนั้นมันคือความกังวลวิตกสั้นกังวล
ใช่ครับ ใช่ครับผม ยาวกว่าครับผม
ยาว แล้วหมอไทยเขาละเอียดนะเขาบอกไปอีกว่าถ้าวิตกมันมาเร็วไปเร็วจะเกิดไฟหรือกำเดา
เกิดกำเดาครับผม
เกิดกำเดาแต่ถ้าเกิดกังวลมันทอดไปนานๆเกิดไฟหรือกำเดา
เกิดไฟครับผม
เกิดไฟ เห็นไหม
ครับ
แล้วอันไหนอันตรายกว่าระหว่างวิตกกับกังวล
อ่าวิตก น่าจะ
วิตกมันอันตรายกว่ามันมาเร็วไปเร็วคือหัวใจวายตายไปเลย
อันตรายกว่า ใช่ครับผม ครับ
เคยดูไหมอะไรนะดูทีวีเชียร์บอลน่ะ
ครับ
แล้วช็อกหมดสติหน้าเวทีอ่ะ
ครับผม
เพราะตอนนี้มันเกิดความดีใจสุดขีดใช่ไหม
ครับ
พอเกิดความดีใจสุดขีดเกิดความตื่นเต้นสุดขีดใช่ไหมมันลุ้นหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะเกิดไฟใช่ไหม
ครับ ครับผม
แล้วเกิดลมใช่ไหมลมจะไปต้องใจ เป็นลมหมดสติลมต้องใจเราเรียกหทัย วาตะ
วาตะครับผม
แล้วไฟสุมทรวงมันเกิดจากอะไรได้บ้างหนึ่งมันเกิดจากการใช้ชีวิต หมายถึงว่าเป็นคนมีจริตจักร้านคนวิตกกังวลมาแต่ไหนแต่ไร
ครับผม
อันนี้แก้ได้ไหม
อันนี้แก้ไม่ได้
ขอประทานโทษท่านผู้ฟังมันไม่ใช่คำหยาบเขาเรียกว่าสันดานมันแก้ไม่ได้
ครับผม
นิสัยยังแก้ได้ถูกไหมแต่สันดานนี่มันคือนิสัยถาวรมันอยู่กับเรานานจะแก้คนคิดมากมาให้คิดมากมันแก้ได้ไหม
ครับ ไม่ได้ครับผม
ก็ตัวตนเขามันเป็นอย่างนั้นถูกไหมอ่ะ
ครับผม
สองเกิดจากร่วมครัวเป็นภาษาที่แปลกมากเลย
ครับ
หมอไทยเขาใช้ร่วมครัวคือเป็นเรื่องภายในครอบครัว
ครับผม
นอกจากนั้นมันเจอจากอะไรได้อีกพวก
อาชีพ
อาชีพก็ได้
ครับผมอาชีพ
พวกเครียดไง
ครับ
มีความเครียดเป็นอาจินมีความวิตกกังวลเป็นอาจินไงไม่รู้จักจบคนปฏิสนธิธาตุไฟ
ครับ
คนธาตุไฟยิ่งจะเป็นยังไงไฟสุมทรวงไหม
สุ่มซวงครับผม
ยิ่งไฟสุมทรวงไอ้นี่ที่บอกไปเมื่อกี้คือมูลเหตุ
ครับ
เหตุมันคืออะไรเหตุมันคือหนึ่ง
ครับ
นอนไม่หลับ กระสับกระส่ายพลิกตัวไปพลิกตัวมา
ครับผม
มีอะไรอีกหมอต้อมว่าไป
กรดไหลย้อนครับผม
มีอะไรครับ
อ่อนเพลีย
เดี๋ยวเรื่องอ่อนเพลียมันเป็นซีรีส์เลยนะ
ครับ
ในวิชาการแพทย์แผนไทยเขามี4ซีรีส์ในเรื่องของอ่อนเพลียแล้วความเหนื่อยความเพลียความเครียดความวิตกความกังวลจากความร้อนต่างๆเหล่านี้เนี่ยแหละมันจะทำให้เกิดอาการเหนื่อยอ่อนเพลีย4แบบในการแพทย์แผนไทย
ครับ ครับ
เอาละครับ เรื่องราวของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อใน Discovery Health Tips ครับ
Healthy Insight โดยวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการ
ท่านผู้ชมครับ พอเราปั่นน้ำครึ่งไช่แล้วเนี่ยกินเปล่าๆไม่อร่อย คุณต้องบีบมะนาวเข้าไปด้วยนะครับมะนาวเนี่ยมันมีสารชื่อไลโมนอยด์หมายฟังแล้วมันนอยเหลือเกินนะครับตัวเนี้ยมันป้องกัน มะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่ได้นะครับแล้วก็ ที่สำคัญยังช่วยแก้ปัญหาใครที่เป็นปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อยๆ เพราะฉะนั้นคุณปั่นครึ่งไช่แล้วบีบมะนาวเข้าไปลูกหนึ่งรสชาติอร่อยครับ
พอเกิดไฟใจขึ้น จะกระทบไปที่สมุนาวาตะ
ครับ
ทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่น